สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่อง Boon movie นะคะ วันนี้แอดจะสปอย twentyfivetwentyone EP ที่ 11 และ 12 ฉากเริ่มต้นปัจจุบันปี 2022 นางเอกวัยโตกำลังซ่อมเก้าอี้เก่าของแม่อยู่ เก้าอี้นี้พ่อเป็นคนทำให้เธอตั้งแต่สมัยเด็กๆ แต่พอพ่อเสียไปแม่ทำงานจนไม่มีเวลา เวลาเธอคิดถึงพ่อเธอก็จะมานั่งเก้าอี้นี้ ฉากตัดมาปี 1999 นางเอกกำลังเล่นเกมเรียงเปลือกหอยกับพระเอกอยู่ ถ้าใครแพ้จะโดนดีดหน้าผาก เกมนี้นางเอกเป็นคนแพ้จึงโดนพระเอกดีดหน้าผากอย่างแรง เธองอนเลยบอกว่านี่เป็นการแสดงความรักของนายเหรอ เขาก็เลยบอกว่างั้นอยากทำโทษอะไรฉันก็ทำ เธอจึงวิ่งไล่ปาหินใส่เขา ก่อนกลับพระเอกได้มากอดลาแม่กับน้องชาย และเขาได้เอาเหรียญไปวางไว้ที่ตู้โทรศัพท์ บอกจีอุงว่าเผื่อมีคนดวงดีเอาไปใช้ จีอุงก็ไปเอาเหรียญที่ตู้มาเพราะอยากเป็นคนดวงดี ก่อนจะขึ้นรถกลับ พวกเขาก็ถ่ายรูปส่งท้ายที่ระลึก 5 คน จีอุงได้ชวนยูริมไปดูคอนเสิร์ตของเขา แต่โค้ชชมรมฟันดาบได้นัดซ้อมนอกสถานที่ ทำให้ยูริมมาปรึกษานางเอกว่าจะทำยังไงดี ที่ห้องเรียน จีอุงก็เล่าให้หัวหน้าห้องฟังว่า เขาจะสารภาพรักยูริมวันขึ้นแสดงโชว์ ยูรินได้มาที่ห้องเรียนแล้วก็บอกจีอุงว่าวันแสดงโชว์ไปไม่ได้นะ มีซ้อมฟันดาบ จีอุงก็เลยหน้าจ๋อยไปเลย ตอนเย็นหลังซ้อมฟันดาบเสร็จ ยูรินก็มานั่งรอรถเมล์กับนางเอก แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ตอน 8 ขวบที่เราแข่งชิงแชมป์เยาวชนด้วยกัน ตอนนั้นเธอได้เหรียญทองฉันกลัวเธอมาก ปีต่อมาฉันก็แค้นเธอว่าฉันต้องชนะเธอให้ได้ แต่เธอก็ฟอร์มตกไป ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร ฉันก็เพิ่งมารู้ตอนนี้แหละว่าพ่อเธอเสียช่วงนั้น พอเรามาเจอกันที่โรงเรียน เธอก็ดันมาในฐานะแฟนคลับฉัน ตอนนั้นฉันก็เลยยังไม่ชอบเธออยู่ แต่พอตอนนี้ที่เราดีกันแล้ว ฉันบอกตรงๆ ฉันก็ยังกลัวเธอเหมือนตอนเด็กนะ นางเอกได้มาทานข้าวเย็นกับพระเอก ฉลองที่เขาได้บรรจุเป็นนักข่าว เธอก็เล่าให้ฟังว่า ฉันน่ะมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับพ่อมาก แต่รู้ไหมตอนนี้ฉันเริ่มจะจำเสียงพ่อไม่ได้แล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญของเธอ เรามาสร้างความทรงจำที่ดีกันนะ นางเอกก็พาพระเอกไปที่ร้านค้า ไปเล่นเกมเสี่ยงโชค ทั้งสองก็ผลัดกันแกะเบอร์นำโชค แต่ก็แกะได้แห้วบ้าง ได้กิ๊บติดผมบ้าง พอได้กิ๊บมาก็มาติดหัวกันและกัน จนตาสุดท้ายพระเอกก็จับได้กล่องดินสอ ทั้งสองคนก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รางวัลสักที นับเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนุกที่เขาทั้งสองคนได้ใช้ร่วมกัน พระเอกได้นำกล่องดินสอสีชมพูหวานแหววมาใช้ที่ทำงาน จนหัวหน้างานแซว ที่ทำงานได้มีกินเลี้ยงบริษัทตอนเย็น พระเอกก็เห็นแม่ของนางเอกยืนอยู่หน้าร้าน จึงหาเครื่องดื่มแก้แฮงค์มาให้ แม่ของนางเอกก็แสดงความยินดีกับพระเอกที่ได้ทำตามความฝันเป็นนักข่าวสักที เขาก็กล่าวขอบคุณแล้วก็ถามแม่นางเอกว่า ความฝันของคุณคืออะไร แม่ของนางเอกก็ตอบว่า ฉันอยากเป็นนักข่าวที่โด่งดัง เวลาที่ฉันเสนอข่าวอะไรไป ก็อยากให้คนหยุดมาดูฉัน หลังจากนั้นแม่ของนางเอกก็ได้ขอตัวกลับบ้าน เพราะมีนัดกับลูกสาว แต่ก็มีข่าวด่วนเข้ามาทำให้เธอต้องรีบไปสถานีข่าวเพื่อรายงานข่าวด่วน พระเอกก็เลยมองแม่ของนางเอกเป็นเหมือนไอดอลในการทำงาน ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็สามารถทำงานได้และแก้ไขปัญหาได้ ทางด้านนางเอกเองที่รอแม่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้ก็เกิดฝนตกหนัก แม่สัญญาว่าจะเอาเก้าอี้ของพ่อไปซ่อม นางเอกรอไม่ไหว จึงเดินถือเก้าอี้ของพ่อไปท่ามกลางฝนตก แต่เพราะฝนตกทำให้มือเธอลื่น เก้าอี้ตก พังหนักกว่าเดิม ขณะนั้นแม่ก็ได้กลับบ้านมาพอดี ทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกัน นางเอกก็พูดด้วยความน้อยใจที่แม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ขนาดตอนงานศพพ่อ แม่ก็ยังออกไปรายงานข่าว ตอนที่พ่อจะเสียอยู่ที่โรงพยาบาล แม่ก็เลือกงานมากกว่าพ่อ หนูเจ็บปวดมาตลอด เวลาพูดเรื่องพ่อแม่ก็จะหนีตลอด แม่จึงบอกว่า ฉันไม่อยากฟังหรือพูดเรื่องของพ่อ เพราะเป็นการที่ฉันอยากจะลืม มันเป็นวิธีที่ฉันต้องอดทน เช้าวันต่อมา ยูริมได้เอาดอกไม้มาให้จีอุง แสดงความยินดีที่จะได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ต แต่เธอก็ไม่สามารถมาได้ หลังกลับบ้าน จีอุงได้ใช้เหรียญโชคดีที่ได้มาจากพระเอกโทรหาพระเอก บอกว่าวันงานผมอยากจะสารภาพรักยูริม แต่ยูริมมาไม่ได้ ทำให้พระเอกบ่นจีอุงว่า แล้วนายมาบอกฉันทำไม ฉันเป็นคนทำงาน ฉันไม่เข้าใจปัญหาวัยรุ่นหรอก ไปจัดการกันเองไป หลังจากวางสายพระเอกก็เดินมาเจอนางเอก นางเอกกำลังหาของอยู่หน้าบ้าน เขาเห็นว่าเธอร้องไห้จึงถามว่าเป็นอะไรนะฮิโด เธอก็ตอบว่าเก้าอี้ของพ่อฉันมันหายไป แม่ต้องเอาไปทิ้งแน่ๆ เขาจึงกอดปลอบใจเธอ หลังจากนั้นก็พาเธอมานั่งที่ร้านค้า เขาก็พูดถึงแม่นางเอกว่า แม่ของเธอเป็นมืออาชีพมากนะ แม้จะมีแผลอยู่ในใจ แต่ก็ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวได้ดี นางเอกจึงตอบกลับว่า แต่มันคือบาดแผลในใจของฉัน สำหรับนาย นายมองแม่ฉันเป็นไอดอลในการทำงานสินะ พระเอกก็แนะนำว่า เธอลองทำเก้าอี้ตัวใหม่ขึ้นมาไหม พ่อต้องภูมิใจแน่ๆเลย เช้าวันต่อมานางเอกก็หอบกระปุกออมสินหมูมาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วบอกว่าช่วยสอนหนูทำเก้าอี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วงเย็นที่ชมรมฟันดาบ ขณะที่นางเอกกับยูริมกำลังซ้อมอยู่ พระเอกก็ได้เข้ามาหาโค้ชแล้วบอกว่า ขอตัวนาฮิโดกับยูริมไปก่อนได้ไหมครับ มีงานที่จะต้องคุยด้วย แต่จริงๆแล้วพระเอกจะพาไปดูการแสดงของจีอุง ทำให้ทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ดูจีอุง การแสดง จีอุงเป็นนักร้องนำของวง ทั้งสองสาวก็กระโดดตามจังหวะเพลงที่เขาร้องด้วยความสนุกสนาน หลังการแสดงเพลงแรกเสร็จ มือกีตาร์ก็มีปัญหากับแฟน ทำให้ขาดนักดนตรี ขณะนั้นพระเอกก็เข้ามาบ่นเรื่องการเล่นดนตรีของวง จีอุงจึงขอให้พระเอกเล่นกีตาร์แทน พร้อมทั้งให้ใส่ชุดนักเรียนไปด้วย ขณะขึ้นบนเวทีนางเอกก็สังเกตเห็นพระเอกก็ดีใจ ส่วนพระเอกเมื่อขึ้นไปเล่นบนเวที ก็นึกถึงวันเก่าๆที่เขาเคยเรียน พ่อแม่เคยมาดูเขาเล่นดนตรี ระหว่างการแสดง นางเอกก็มองพระเอกไม่ละสายตา พระเอกก็หันมามองหน้านางเอก ทั้งสองก็ยิ้มให้กัน หลังการแสดงเสร็จ นางเอกก็มาหาพระเอกแล้วก็ถามว่า นายอยู่ห้องไหน พระเอกก็บอกว่า ผมแพ็กอีจิน 6/6 ครับ นางเอกก็ตอบ ฉันนาทีโด 6/3 เราไปเดินเล่นกัน แล้วทั้งสองก็ไปเดินเล่นกัน ทั้งสองคนมาที่ชมรมกระจายเสียง พอมาถึงที่ห้องก็ต้องตกกระจาย เพราะว่ามีหัวหน้าห้องอยู่ในห้อง หัวหน้าห้องก็ถามแพ็กอีจินว่าทำไมรุ่นพี่ถึงใส่ชุดนี้ล่ะคะ เขาก็ตอบว่าเพราะไปช่วยเล่นกีตาร์ให้กับวงจีอุง นางเอกก็อยากให้เขาย้อนวันวานเป็นดีเจที่โรงเรียน จึงให้เขาเข้าห้องประกาศ เขาก็พูดให้กำลังใจนักเรียนที่กำลังท้อแท้อยู่ บนเวทีร้องเพลง จีอุงร้องเพลงเสร็จก็ขอยูรินเป็นแฟน ยูรินก็ตอบพยักหน้าเป็นการตกลง ต่อมามีการจุดพลุดอกไม้ไฟ ทั้ง5คนจึงขึ้นไปที่บนดาดฟ้า ยูรินได้บอกกับเพื่อนทุกคนว่าฉันคบกับจีอุงแล้ว ทำให้นางเอกอึ้งแต่ก็ดีใจกับทั้งสองด้วย ขณะที่ดูพลุ ยูรินก็พูดว่าพลุสวยจัง จีอุงก็บอกว่าแต่เธอสวยกว่า น่าหมั่นไส้มากคู่นี้ นางเอกก็พูดกับพระเอกว่า ขอบคุณนะสำหรับวันนี้ ทำให้วันธรรมดาของฉันกลายเป็นวันพิเศษเลย เหมือนฉันได้ของขวัญเลย พระเอกก็ยิ้มแล้วก็หัวมาชนเป็นการเข้าใจว่ารู้กัน ต่อมาพวกเขาก็มาที่ห้องลับกัน พระเอกก็เห็นตู้ล็อกเกอร์ จีอุงได้ถ่ายรูปและแปะไว้ว่าใครอยากได้รูปไหนให้เขียนชื่อไว้ใต้รูป ทุกรูปที่มีพระเอกนางเอกก็จะเขียนชื่อไว้ พระเอกเห็นรูปนางเอกรูปนึงไม่มีใครเขียนชื่อ เขาก็เลยเขียนชื่อของเขาใต้รูปนางเอก เช้าวันต่อมานางเอกก็ไปเรียนที่ร้านทำเฟอร์นิเจอร์ ได้เห็นเก้าอี้ของพ่อ เธอก็เลยรู้ว่าแม่เป็นคนเอามาซ่อม พอมาถึงบ้านก็เห็นแม่กำลังจับเตรียมของไหว้ของพ่ออยู่ เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบวันตาย นางเอกได้เอาเหรียญทองมาไหว้ที่หลุมศพพ่อด้วย ขณะที่ไหว้หลุมศพพ่ออยู่ แม่ก็ได้ร้องไห้ออกมา เธอจึงเข้าไปปลอบแม่ จริงๆแล้วแม่รักเธอกับพ่อมาก แต่แม่เป็นคนไม่ค่อยแสดงออก แม่บอกกับเธอว่า หลังจากนี้เรามาเยี่ยมพ่อกันบ่อยๆนะ แม่จะหาเวลามา ภาพตัดมาที่ปี 2022 แม่ของนางเอกตอนแก่ไม่สบายหนักนอนโรงพยาบาล นางเอกก็นอนอยู่เตียงข้างๆ แล้วก็จับมือแม่บอกว่า อยู่กับหนูไปนานๆนะคะแม่ แล้วฉากก็ตัดจบ EP ที่ 11 นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EP ที่ 12 นะ ระหว่างที่ขับรถกลับ แม่ก็ถามเรื่องเรียนต่อมหาลัย แต่นางเอกก็บอกว่าหนูจะเข้าทีมกีฬาอาชีพไม่เข้ามหาลัย ทำให้แม่บ่นเรื่องที่จะไม่เรียนต่อมหาลัย ทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันในรถ วันต่อมาที่ชมรมฟันดาบ ขณะซ้อม นางเอกก็คุยกับยูริมว่า แม่บังคับให้ฉันต่อมหาลัย แต่คะแนนสอบฉันน้อยมากเลย ได้ 80 เต็ม 400 คะแนนเอง ด้านจีอุงได้มาหาพระเอกที่บริษัท เขาได้เอารูปของนางเอกมาให้ พระเอกก็ได้เอารูปของนางเอกมาไว้ในหนังสือเล่มโปรด ที่โรงเรียนจะมีคุณครูผู้ชายคนหนึ่งที่คอยทุบตีเด็กๆ ระหว่างนั้นก็เจอจีอุง จีอุงใส่เสื้อผ้าผิดระเบียบทำให้ครูทุบตีจนเลือดออก หัวหน้าห้องมาเห็นก็ทนไม่ไหวจึงแจ้งตำรวจมาจับครูที่ทำร้ายร่างกายนักเรียน ตำรวจมาถึง ตำรวจก็บอกว่าถึงจะมีกฎหมายว่าห้ามทำโทษนักเรียน แต่มันก็อยู่ในกฎของโรงเรียน ตำรวจไม่เข้าข้างนักเรียน เข้าข้างแต่ครู ที่โรงพัก พระเอกมาตามหาข่าวนักกีฬา แต่ก็ได้เจอข่าวที่นักเรียนแจ้งว่าคุณครูทำร้ายร่างกาย คนที่แจ้งก็คือหัวหน้าห้อง พระเอกก็เลยพยายามโทรตามหัวหน้าห้อง แต่หัวหน้าห้องไม่รับสายเลย ตอนเย็นมีนักข่าวสำนักงานอื่นมาดักรอหัวหน้าห้อง อยากจะสัมภาษณ์หัวหน้าห้องเรื่องการทำร้ายร่างกายนักเรียน แต่พระเอกก็เข้ามาขวางไว้ เพราะรู้ว่านักข่าวคนนี้จะเขียนข่าวใส่ร้ายนักเรียน ตอนเช้าที่ชมรมฟันดาบ โค้ชได้เรียกยูริม นางเอก แล้วก็รุ่นน้องที่ขาดซ้อมมาคุย รุ่นน้องอยากลาออกจากชมรมฟันดาบ เพราะอยากไปตามความฝันอย่างอื่น โค้ชจึงให้ข้อเสนอว่า ถ้าครั้งหน้าแข่งขันชนะจะให้ออกชมรม นางเอกกับยูริมก็เลยช่วยรุ่นน้องฝึกซ้อมทุกวัน หลายวันต่อมา สารคดีที่นางเอกกับยูริมถ่ายได้ออกอากาศ ทั้ง4คนจีอุง หัวหน้าห้องยูริมแล้วก็นางเอกได้มาดูที่ห้องลับด้วยกัน ระหว่างดูทีวีก็เกิดขัดห้องทำให้จีอุงต้องไปปรับเสา แต่พอปรับเสาเสร็จ มันก็ไม่ถึงฉากที่มีเขาแล้ว ยูริมก็เลยบอกว่า ของนายมีแค่ฉากออกทีวีนิดเดียว ด้านพระเอกต้องมารายงานข่าวกีฬาขณะที่ฝนตก ในสมุดที่เขาจดก็อ่านไม่ออกทำให้เขาต้องด้นสดจนจบรายการ หลังจากทำงานเสร็จ เขาก็มารอนางเอกที่ล็อบบี้โรงแรม ขณะนั้นมีชาวต่างชาติทำกระเป๋าตังหาย พระเอกพยายามจะช่วย แต่คนคนนั้นเขาไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ พูดได้แต่ภาษาฝรั่งเศส พระเอกจึงต้องหาคนที่พูดภาษาฝรั่งเศสมาช่วย นางเอกเดินมาเห็น เธอจึงช่วยคุยกับชาวต่างชาติคนนั้น พระเอกจึงรู้ว่านางเอกพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งมาก หลังจากนั้นทั้งสองคนก็มาทานอาหารกัน ตอนนั้นมีคนเมากำลังทะเลาะกันเรื่องข่าวเบสบอล ทำให้นางเอกโมโหที่เสียงดังทุบโต๊ะขึ้นมา พวกนั้นจึงหันมาสนใจเธอ และจำได้ว่าเธอคือนักกีฬาฟันดาบนาฮิโน พระเอกจึงรีบพาเธอออกจากร้าน ขณะที่เดินกลับโรงแรมฝนตก ทั้งสองก็เดินกางร่มมาด้วยกัน พระเอกหันร่มให้พระเอกเยอะๆเพราะกลัวนางเอกเปียกฝน เขายอมเปียกฝนแทน พอถึงโรงแรม นางเอกก็หาเรื่องออกไปซื้อของต่อ เพราะอยากอยู่กับเขานานๆ ระหว่างเดินนางเอกก็พูดว่า การแข่งครั้งเนี้ย ฉันต้องนั่งดูเฉยๆ ยังไม่ได้เข้าแข่งขัน เพราะยังโดนคาดโทษจากสมาคมฟันดาบอยู่3เดือน พระเอกก็พูดว่า ปีนี้เธอดูโตกว่าปีก่อนนะ ปีหน้าก็คงจะต่างกว่านี้จะ20แล้วนี่ ฉันอยากมองเธออยู่ใกล้ๆ อีกนานจัง อยากดูเธอเติบโตไปเรื่อยๆ นางเอกก็เขินแล้วก็มองตาพระเอก พอมาถึงหน้าโรงแรม นางเอกก็บอกพระเอกว่า ฝันดีนะ แล้วเธอก็เดินเข้าโรงแรมไป ขณะนั้นแฟนเก่าของนางเอกได้แอบอยู่ที่เสา แล้วก็เรียกพระเอกว่า คุณนักข่าวแพ็กอีจิน ผมขอคุยด้วยหน่อย คุณนักข่าวดูสนิทกับเธอจ๋าจังเลยนะครับ ช่วยไปบอกเธอจ๋าหน่อยได้ไหม ว่าผมยังรอเธออยู่ ไม่เคยลืมเธอเลย พระเอกก็ตอบกลับมาว่า อย่างแรกเลยนะ เลิกเรียกเธอจ๋าได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องรอครับ คุณไม่ใช่คนสำคัญของเขา ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องกลับมาหากันอีกครับ คุณนักข่าวรู้ไหมครับ เหตุผลที่เราเลิกกันก็เพราะคุณ เธอบอกผมว่าตอนนี้คิดถึงคนอื่นมากกว่า ซึ่งคนนั้นก็คือคุณนักข่าว ระหว่างที่เราไม่เจอกัน คุณนักข่าวเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ตอนนั้นคุณทำเหมือนไม่แยแสว่าเธอจ๋าจะคบกับใคร คุณนักข่าวก็แค่เล่นๆ ไม่ได้จริงจังกับเธอใช่ไหมครับ พระเอกก็ตอบกลับว่า ผมจริงจังครับ ผมไม่ได้แค่เล่นๆกับเธอ ผมเสียดายเวลาที่เธอมี ไม่อยากให้เธอต้องมาพบเจอกับประสบการณ์ที่งี่เง่าแม้สักเสี้ยวนาที ผมอยากทำให้เธอเจอแต่ประสบการณ์ที่ดี ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมจริงจังกับนาฮิโด ขณะนั้นนางเอกก็อยู่ใกล้ๆ ทำให้ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่พูดมา ฉากตัดมาที่ตอนเช้าณการแข่งขัน นางเอกและทุกคนในชมรมฟันดาบได้มาเชียร์รุ่นน้องแข่งขัน รอบนั้นรุ่นน้องแข่งชนะรอบแรก ทำให้โค้ชบอกว่า เธอทำสำเร็จแล้วนะ ฉันจะทำตามสัญญา เธอสามารถลาออกจากชมรมได้ แต่เธอจำไว้นะต่อไปนี้ ให้เธอจดจำวันนี้ไว้ วันที่เธอมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำ แล้วก็ถามว่ารุ่นน้องจะออกไปทำอะไร รุ่นน้องก็ออกบอกว่าหนูอยากจะไปเป็นเชฟค่ะ ขอบคุณมากนะคะโค้ช ต่อมาที่โรงเรียน หัวหน้าห้องโดนครูที่มีปัญหาเรียกเข้าพบ ครูได้เปิดวิทยุที่เธอจัดรายการออนไลน์ แล้วพูดถึงการทำร้ายร่างกายนักเรียนในโรงเรียน พูดถึงชื่อครูแล้วก็พูดถึงชื่อโรงเรียน ทำให้คุณครูโกรธมาก แล้วก็สั่งให้เธอเขียนคำสารภาพขอโทษ ไม่งั้นจะเขียนประวัติไม่ดี ไม่ให้เรียนต่อมหาลัยได้ เธอก็ถามครูว่า แล้วครูได้ไปขอโทษจีอุงหรือยังคะที่ตบเขาจนเลือดกบปาก หนูไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมหนูต้องเขียนคำขอโทษ หนูจะลาออกค่ะ เรื่องนี้จะได้จบ หากตัดมาที่บ้าน เธอได้มาคุยกับแม่เรื่องปัญหาในโรงเรียน แม่ก็เข้าใจและยอมรับในสิ่งที่ลูกตัดสิน วันต่อมาที่โรงเรียน หัวหน้าห้องก็ได้มาบอกเพื่อนๆว่าเธอจะลาออก ทำให้จีอุงพาเธอขึ้นไปคุยบนดาดฟ้า จีอุงก็พูดว่า ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เธอรู้ไหม จุดอ่อนของเธอก็คือการพบเพื่อนแบบฉัน ฉันเป็นคนสร้างปัญหาให้เธอ จีอุงก็ร้องไห้ หัวหน้าห้องก็ปลอบใจ ฉันไม่เป็นไร ถ้าฉันไม่รู้จักนาย ฉันก็ไม่มีความสนุกนะสิ ต่อมาแม่ของหัวหน้าห้องก็มาเดินไปที่ห้องพักครูด้วยแววตาที่มุ่งมั่น แล้วก็พูดว่า โรงเรียนเนี้ยใช้ความรุนแรงกับนักเรียนเป็นประจำสินะ อุ๊ย ไอ้ครูบ้าอำนาจอยู่ตรงนั้น แล้วก็เดินไปหาครูคู่อริของลูกสาว คุณน่ะเหรอ ยังมีหน้าที่จะเป็นครูอีกเหรอ ทำผิดแต่จะให้ลูกฉันขอโทษเนี่ยนะ การลาออกจากโรงเรียนต่ำๆเนี่ย ไม่ทำให้ลูกฉันมีประวัติด่างพร้อยหรอก ไปเอาใบลาออกมา แล้วคุณก็ไปขอโทษจีอุงซะ เขาเป็นเหมือนลูกชายของฉัน ถ้าไม่ขอโทษ ฉันจะแฉกับสมาคมผู้ปกครอง หัวหน้าห้องก็ยิ้มดีใจแล้วก็พูดว่า ฉันเนี่ยได้แม่มาเต็มๆ หลังจากนั้นหัวหน้าห้องก็กลับมาเก็บของที่ห้องเรียน เพื่อนๆได้เขียนใบอำลาและให้ดอกไม้ แสดงความเสียใจที่เธอลาออก เธอเดินลงมาเพื่อนๆก็ยังบ๊ายบายเธอผ่านทางหน้าต่าง ชีอุงได้เดินมาส่งและถามว่า พรุ่งนี้เธอไม่ได้มาเรียนแล้วเธอจะทำอะไรล่ะ เธอก็ตอบว่า ฉันอยากดัดผม หลังจากนั้นเธอก็เดินมาที่ประตูโรงเรียน เจอรุ่นน้องชมรมฟันดาบที่เพิ่งลาออก ประตูรั้วก็ปิดไว้ ทำให้ทั้งสองคนต้องปีนรั้วออกมา ที่หน้าโรงเรียน ยูริมกับนางเอกได้เตรียมเค้กให้ทั้งสองเพื่อเป่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ ทั้งสองคนก็โยนชุดนักเรียนและชุดฟันดาบทิ้งเพื่อเป็นการปลดปล่อย วันสอบเอนทรานซ์มีแค่จีฮุงกับนางเอกที่ไปสอบ พระเอกยูริมและหัวหน้าห้องได้มายืนให้กำลังใจด้านหน้า ฉากตัดมาวันที่ 31 ธันวา วันนี้เป็นวันเคาท์ดาวน์มีข่าวว่าปี 2020 โลกจะแตก พวกเขาได้มารวมตัวกันที่ห้องพระเอก แล้วพวกเขาก็คุยกันว่า โลกจะแตกจริงไหม ถ้าแตกจริง งั้นเราไปอยู่กับครอบครัวดีไหม ทั้ง3คนก็เลยแยกกันไป เหลือแต่นางเอก เพราะนางเอกบอกว่าแม่ของเธอทำงานไม่มีใครอยู่บ้าน ระหว่างที่อยู่กัน2ต่อ2 พวกเขาก็เปิดทีวีดูงานเคาท์ดาวน์ พระเอกก็ถามนางเอกว่า ถ้าโลกจะแตกเธอจะทำอะไรหรอ นางเอกก็ยิ้มแล้วก็หันมาหาพระเอก แล้วค่อยๆก้มลงมาจูบพระเอก ในทีวีก็ประกาศ 5 4 3 2 1 แล้วก็การเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ ทั้งสองคนก็จูบกัน แล้วนางเอกก็ค่อยๆเอาปากออกจากพระเอก พระเอกก็มองหน้านางเอกแบบอยากจะสานต่อภารกิจ แล้วฉากก็ตัดจบไป แอดเราอยากให้เขาได้กัน แม่ขัดใจมากฉากจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ